สวัสดีนะครับ เพิ่งเริ่มเกมนะครับ <coughs> เจ้านี้แม่นมากนะครับ ดู ชนะมาแล้วนะครับ แพ้ 114 นะครับ ชนะมา 1,641 ครั้งนะครับ ซึ่งกับผมเพิ่งชนะ 246 แพ้ 51 แล้วนะครับ มาติดตามเบิ่งกันนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ว่าผมจะสู้อ้ายเขาได้หรือเปล่านะครับ นะ เห็นไหม เห็นไหมนะครับนะ ขอเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ อ่ะ มา โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเลยนะครับ <coughs> เขาอ่อยนะครับ เขาวางไอ้ตัวสุดยอดได้สุดยอดมากเลยนะครับ ผมไม่เล่นดำนะครับ ผมจะเล่นลูกนี้เองนะครับ ขอคนละไลค์นะครับ คนละแชร์เด้อนะครับ คนละติดตามนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่จะสู้พี่คนนี้ได้หรือเปล่า โอ้โห ตายแล้ว นั่นไง เห็นไหม ถ้าเขาจะทำนะครับนะ เจ้านี้ <coughs> ถ้าคิวจ่อนานๆ หน่อยอะ มีเฮนะครับ โอ้ โอ้ พระเจ้าจอร์จ เฮ้ย ง่วงเลย <coughs> ทำไมอ้ายคือแม่นแท้นะครับ ผมเคยชนะมา 139 แต้ม นะครับ ส่วนพี่เขา ได้แค่ 5 แต้มนะมั้ง นะครับ ผมฟุกไงไม่รู้นะครับ มีเขียวลูกเดียวเนาะ อ้าว โดนสิอย่างเงี้ย <coughs> ประมาทไปนิดนะฮะ โอ้ยเขาบ่อยโชว์เลยครับพี่น้องเบิ่งแน่นะครับ สกรูนี้ดีกว่านะครับ ผมจะสกรูมา เล่น ชมพูซะหน่อยนะครับ ค่อยลูกจ่อลูกนี้เนาะ ผมฟาด นะฟาดก็ได้ นะครับนะ เฟี้ยวดีเนี่ย ให้มาเพื่อ อะไรของผมเนี่ย ไม่ฟลุก โอ้โหโอ้ยเฮีย ทำไมเฮียเล่นอย่างนี้ เฮ้ย ไล่ผมละ มาเบิ่งครับมาเบิ่งครับ มาดูกันครับ ผมจะสู้เฮียเขาได้หรือเปล่านะครับ โอ้วันนี้เขาไม่อยากจะเล่น วันนี้เขาไม่อยากจะโชว์นะครับ อ๋อ ลองเล่นน้ำเงินดูดิ เป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า เป็นอย่างที่คิดหรือเปล่าโอ้โห เกือบเป็นอย่างที่คิดนะครับ ลองยิงโกโก้ดูสิ โอ้ยเขียวผม นะครับ ผมจะลองเล่นนี่ดีกว่าเผื่อผมดึงมีตัวได้นะครับ ถ้าดึงได้ผมก็ได้แต้มเยอะหน่อยนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ถ้าดึงไม่ได้ก็จบโอ้ยแรงไม่พอพี่น้องเอ้ย ฆ่าตัวเองชัดๆเลยเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ แทงไว้เนี่ย ให้พี่เขาแกะเอา ผมจะอุดลงอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะเล่นพี่แชมก่อน ผมจะ สกูอีกทีเนาะ เอ้ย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  โอเคนะครับถือว่าดวงดีนะฮะ ถ้ายิงเบาเมื่อกี้ผมจบเลยนะเนี่ย โอ้ไปไงไปไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย นะครับนะผมรีบเกินนะครับ โอ้โห อ้าว ผมทำไงดี เอา อย่างวะ อย่างวะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่อยนะครับผมกะจะเล่นเลยนะเมื่อกี้นะฮะ แต่ลูกเคยเล่นทำไมมันไม่ลงเนาะ อย่าลืมเด้อนะครับคนละไลค์คนละแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ และคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่า ใครต้องการให้ผมเล่นยังไงเอ่ยนะครับนะคอมเมนต์มาเด้อ นะครับ เฟรมนี้ผมน่าจะชนะแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ผมนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านครับเนี่ยผมสาดยาวนะครับ โอ้โห แต้มขาดลอยแล้วครับ เขาน่าจะแก้มือผมแน่ๆนะครับ โอ้โห เฮีย จะเล่นอย่างนี้ก็ไม่บอกเนาะ แค่ลงพอนะครับ อุดเลยนะครับลูกนี้อุดแม่งเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ออกไปนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเจอกับทีมไหนประเทศอะไรนะครับ เจอกันครับ